สบายดีพี่น้องปองปายตอนนี้ก็อยู่ตลาดบ้านน้ำท่วมครับ ตลาดแลงนะพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาย่างเบิ่งบรรยากาศตลาดแลงครับ หัวหน้าเพิ่นกำลังถ่ายคลิปอยู่ครับถ่ายคลิปผู้สาวอยู่นะ ไอ้บ่าวประดับดิน นี่ครับ สบายดีอ้าย
สบายดีนะ
มาพามาเลาะตลาดนะครับมื้อนี้
เออวันนี้อาจจะพาบาวเต้เต้ตะลอนทัวร์เนาะมาย่างรอบเบิ่งตลาดสด
ตลาดแลงครับ
เออตลาดแลง
มันมีทุกมื้อแม่นบ่ครับเช้าแลงเนาะครับเนาะ
เออ แม่นแม่นตลาดนี้จะมีทุกมื้อปกตินะจะคึกคื้นแบบนี้เลยเนื่องจากว่าอยู่บ้านน้ำท่วมนี้จะเป็นบ้านใหญ่มีคนหลายขนาด
บ้านใหญ่นะครับเนาะ เลย
เออ
ไปครับไปเบิ่งบรรยากาศตลาดแลงกันนะครับ
เลยเลยไป
นี่ครับหน่อไม้ครับมีหน่ออะไรอยู่นะ อันนี้มันหยังครับเนี่ย
สะคาน
สะคานเนาะ กระปู
ปูห้วย
กระปูแดงบ่ครับมัน
ปูห้วยได้ปูธรรมชาติมาตามห้วยนะ
ปูห้วยบ่ครับ อืมใหญ่ครับ
อ๋อหาก็มาหาก็มาขายนี่หว่า ตลาด
หน่อไรครับหน่อไม้ ไปครับเดี๋ยวผมจะพาไปย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศนะ
มันจะปลาหรือมาเล่นออนยังกวน
ไอ้บ่าวประดับดินพาเลาะตลาดแลงครับตลาดครับ บ้านน้ำท่วมครับ ปลาดุกครับพี่น้อง ปลาดุกใหญ่
ย่าเจ ปลานิล
อันนี้ยังครับนะ
พวก ลูกกบ
หัวเนาะครับเนาะ
อ่า
โอ้ใหญ่ขนาดไหน ไปซ่อนเอาบ่ครับเนี่ย
เลย น้อยไอ้มา
เบิ่งให้บ่าวขายปลาครับ เราตักเอา
หัวของพี่น้อง
บรรยากาศตลาดแลงนะมันก็ คนก็สิหลายๆจักหน่อยหนึ่งครับพี่น้องคึกคื้นครับ เขียงปลาครับ ด้านหน้าก็จะเป็นร้านขายกระเป๋าครับ ขายเครื่องนะพี่น้อง ขายเครื่องขายแว่นตาครับ ไก่ครับพี่น้อง อาหารปลา ไม่ยังครับนี่
บักนาว
บักเมา ไม้หยังครับนี่ฮักยาวบ่
บ่แม่นเสื้อออลามสะพาน
อ๋อสตาร์ครับ
สะพานเสื้อออลาม
โดย สลีครับมักสลี โอ้หน่ออะไรครับหน่อไม้พี่น้อง ใหญ่ยาวขนาด ผักหลายขนาดครับแถวนี้ เห็ดผักหลายครับพี่น้อง ทางนี้ก็สิเป็นพวก เครื่องปรุงครับ พวกผักครับ แต่นี่นะ
ผักกูดเนาะอันนี้คือยอดผักกูดเลยเนาะไอ้บอกนี่ ผักกูดงอเนาะพี่น้องผักกูดงอ ผักกูดงอ
แต่ว่าเมื่อกี้เขาเบิร์นจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ตัวนี้ส่วนล่างนี้จะออก แบบ ป่า
ไม่ยังครับนี่ เต้าหู้นะครับเนาะเป็นก้อนข้างขนาดไหมพี่น้อง
โอ้ยหอยนะ มาซื้อหอยไป เดี๋ยวนั้น ยังรอยังเนาะ เป็นร้านขาย
ป่าน้ำคลอง
หอยครับ หน่อไม้ต้มครับพี่น้องครับ ที่ บ้านน้ำท่วมครับพี่น้องนี่หอยเชอรี่เนาะ ปากกว้าง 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 กล้องเลย กองละห้าพันกีบเนาะ
เข้าปากเลย
ปากกว้างกองละห้าพันกีบครับ
เลือกไปเลือกมาสำคัญ
ได้แล้วมา
อันนี้ครับ
ตัวละ
ตัวครับ
สามมือสามแก
ของหวานครับ
น้องเมย์ปลา
ของหวานบ้านน้ำท่วมตลาดนะพี่น้อง ข้าวต้มยังครับนี่
ข้าวต้มแก้ว
ข้าวต้มแก้วเนาะครับ กำลังมัดถุงน้ำเต้าหู้อยู่นะพี่น้อง ถุงละเท่าไหร่ครับนี่ ถุงละห้าพันเนาะอันนี้ได้ครับ ห้าพันเหมือนกันเนาะ งั้นเอาถุงหนึ่งก็ได้ครับ เดี๋ยว ซื้อซีมเบิ่งนะพี่น้องว่ามันสิแซ่บอยู่แถวคือนครบ่ มันยังครับมันเจียบ่ครับนะ
อันนั้นน่ะ ตัวพอก เรียนน้ำเต้าหู้แม่ ยิ้มแน่นะคะ
แม่นครับ
กองว่าคนไทยสร้างยิ้ม
ยิ้มแน่ครับผมบอก
เอาไปเซ่ มีเงินหมดที่
บ่มีเงินทอนให้เส้นได้บ่ครับ มาเทื่อหน้า จั่งสิจ่ายนะ โดย โอ้ฮวกหลายนะครับพี่น้อง อันนี้กำลังสิชำแหละมันครับ เฮ็ดหยังมาครับนี่ชำแหละมันบ่
โดย
กบเขียดครับกบใหญ่ขนาดนี้ แบกของมาขายบ่ครับ สาวโมงนะครับ บรรยากาศตลาดบ้านน้ำท่วมครับพี่น้อง ตลาดใหญ่เมืองใหญ่นะเมืองนี้ ครับพี่น้องหลังจากที่เราไปเลาะถ่ายตลาดมาเมื่อกี้นี้ แนวกินเราก็มีครับ มีอัน มักสลี หน่อหวายเนาะครับเนาะนี่เขาฮ้อง
นอไหล
หน่อไร่ครับพี่น้อง แล้วก็หมากแตงครับ อันนี้มันหยังครับนี่
มักอ่านมักใบ
หมากใบเนาะครับเนาะนี่พี่น้อง บัดนี้เราก็สิเดินทางไป น้ำบากบ่ครับพี่บัดนี้
แม่นครับที่เดินทางไปน้ำบากมานี่
แม่นครับ เดี๋ยวสิขอตัวไปเดินทางไปลำบากก่อนครับเด้อคลิปนี้ก็ ไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสบายดี